ได้มาเรียบร้อยแล้วครับกับของเล่นใหม่ของผมอีกตัวหนึ่งคลิปนี้เราจะมารีวิวโถปั่นอเนกประสงค์ของยี่ห้อ Bosch เป็นรุ่น MUM Series 2 หรือ MUM Series 2 นั่นเองครับใครที่กำลังมองหาเครื่องผสมอาหารดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็ราคาย่อมเยาใช้งานที่หลากหลายแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับบอกเลยนะฮะว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ ใบประกันสินค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบสำหรับที่ตีแป้งนะครับ มีคู่มือมาให้ สีดำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฝาโถ ก็จะมีใบพัดแต่ละแบบนี่นะครับก็จะมีใบพัดสำหรับเอาไว้ขูดด้วยเอาไว้ซอยต่างๆสไลด์ต่างๆนะครับก็จะมีแถมมาให้ขนาดของโถนะครับจะอยู่ที่ 3.8 ลิตรตัวเครื่องนะครับก็ถือว่าไม่หนักเลยนะมันจะมีความเบาประมาณหนึ่งนะครับสมกับชื่อ Light Compact ตรงตูดเนี่ยมันก็จะมีตัวยางจุกด้วยนะครับเอาไว้ดูดก็เอาไว้กันแบบว่าเวลาโถปั่นแรงๆหรือว่าปั่นที่มันมีน้ำหนักเนี่ยมันก็จะช่วยยึด ให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ไถไปทางอื่นได้นะครับโดยรวมภายนอกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน พลาสติกผมรู้สึกว่าพลาสติกเขาเนี่ย มันไม่กองแกงนะการดีไซน์ของ Bosch เนี่ยมันค่อนข้างแบบมันจับแล้วไม่ใช่แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะโถผสมอาหารเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 3.8 ลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไซส์เนี่ยกำลังดีสำหรับใครที่กำลัง ต้องการจะ ทำอาหารกินเองที่บ้านทำขนมกินเองตีกินเองอะไรแบบนี้นะครับตีเมอแรงทำขนมปังต่างๆหรือว่าจะทำพวกสไลด์ผักสไลด์แครอทหรือว่าปั่นแครอทอะไรต่างๆที่มันเป็นแบบใช้พวกใบมีดพวกนี้เป็นตัวช่วยได้นะครับก็คือเขาแถมมาให้ผมว่ามันช่วยประหยัดแรงประหยัดเวลาไปเยอะเลยสำหรับใครที่ต้องเตรียมอาหารเยอะๆนะครับใช้เครื่องเนี่ยแล้วก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้ทุ่นแรงเนี่ยผมบอกเลยว่าทำให้เราประหยัดเวลาในการทำอาหารไปเยอะเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่น Light Compact นะครับสีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่มีความเร็ว speed อยู่ที่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ maximum อยู่ที่ 4 เขาจะมีหัวมาตรฐานนะครับก็คือตีพวกเมอแรงตีที่ขึ้นฟูต่างๆพวกไข่ขาวตี aquafaba หรือว่าทำให้มันเกิดฟองอากาศในส่วนผสมเราเนี่ยตัวนี้ก็จะมีแถมมาให้ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวตีให้มันเข้ากันเป็นส่วนผสมแบบว่าเป็นเอาไว้คนอะไรแบบนี้นะครับก็แถมมาให้เป็นแบบนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตะขอฮุกนะครับเอาไว้ตีพวกขนมปังพวก sourdough พวกขนมปังต่างๆนะครับก็จะใช้หัวตะขอแบบนี้ให้มา3หัวนี่นะครับกดปุ่มนี้ เพื่อที่จะเปิดปุ๊บใส่นี้ลงไป ผมใส่เป็นหัวตะขอแล้วกันนะก็ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ นี่แล้วก็กดให้มันดังแกลกแล้วเราก็ปิดลงไป นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเบอร์1นะ แล้วก็เบอร์2เบอร์3เบอร์4อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เขาแถมมาให้ก็คือจะเป็นตัวกันกระเด็นนะครับ เวลาเราผสมแป้งต่างๆเนี่ยก็คือใส่ตัวนี้เข้าไป ถอดออกนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ก็จะใส่แป้งใส่อะไรก็ตอนผสมเนี่ยป้องกันกระเด็น ปั่นไปเรื่อยๆ เทไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็สะดวกดีนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับอีกหนึ่งตัวที่เขาแถมมาให้ในรุ่นนี้เนี่ยก็คือหัวใบมีดแบบนี้ เป็นหัวสไลด์ซอยฝอยๆ แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆนะครับ ก็จะแถมมาให้1ตัวคือตัวนี้ นะครับ มี2ด้านเลย ถ้าเราต้องการสไลด์แบบยาวแล้วก็ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็นด้านนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้แบบฝอยๆเล็กๆเนี่ยเราก็แค่พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นี่นะครับ เป็นขูดฝอยเหมือนกัน แล้วก็จะแบบเอาไว้ขูดชีสขูดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาจะแถมมาให้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว ฝาปิดของมัน แล้วก็อีกหนึ่งใบมีดที่ผมลองประกอบเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสไลด์ มี2ด้าน2ขนาด ก็จะมีขนาดแบบว่า บางๆ สไลด์บางๆ เช่นสไลด์แตงกวา สไลด์ แครอทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราอยากจะสไลด์ที่เป็นแบบมันฝรั่ง ที่มันชิ้นใหญ่หน่อย ก็จะเป็นอีกรูหนึ่งนะครับ เพียงแค่เราพลิกด้านมาอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะวางโถนี้นะครับ เอาไว้ แล้วเราก็ถอดหัวนี้ออก อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้คว่ำลง ใส่มันตรงล็อกนะครับ แล้วเราก็หมุน ให้มันล็อกอยู่กับที่แกนตัวนี้ลงไป แล้วก็เลือกใบมีดที่เราต้องการนะครับ ถ้าผมต้องการสไลด์บางๆ ผมก็ใส่ด้านนี้ลงไปเลย นี่นะครับ ฝาปิด ให้ตรงรูของเขา นี่แล้วก็ล็อกให้แน่น แล้วเราก็ใส่ของต่างๆลงไปในนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ ปรับความแรงความเร็วได้ตามชอบเลย เรามีแครอทเราก็ใส่ลงไปในรูนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้กดเอา อย่าไปแบบว่าเอามือกดลงไปนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะ แล้วเวลาเรากรอกเสร็จนะครับ ไอตัวส่วนผสมเนี่ยมันก็จะออกมาตรงนี้ แล้วก็ลงในโถ แค่นั้นเองนะครับ เครื่องผสมอาหารอเนกประสงค์ยี่ห้อ Bosch รุ่น MUM Series 2 เป็น Light Compact มีความสะดวกกระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายค่อนข้างง่ายนะครับ สเปคของรุ่นนี้นะครับมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 700 วัตต์ ฐานตัวผสมอาหารตัวนี้นะครับจะมีความจุอยู่ที่ 3.8 ลิตร โดยสเปคที่เขาระบุไว้นะครับสำหรับการตีเค้กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.4 กิโล ส่วนเป็นขนมปังต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลนะครับ แต่จากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเราควรจะลดปริมาณการตีต่างๆเนี่ยให้น้อยลงไปสักอีก1/4จาก 2.4 ที่เขาแนะนำมาเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะตีอยู่ที่ประมาณ 1.5 1.7 กิโลไม่เกินนี้นะครับเพื่อเป็นการถนอมตัวมอเตอร์แล้วก็การใช้งานของเครื่องด้วยนะครับการดีไซน์ต่างๆของเครื่องเนี่ยก็ถือว่าแม้จะเป็นพลาสติกนะมันไม่ก๊อกแก๊กอะ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นพลาสติกที่แบบว่าแตกง่ายพังง่ายอะไรแบบนี้นะครับ ในรุ่น MUM Series 2 นี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีการใช้งานฟังก์ชันที่หลากหลายมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของเครื่องผสมอาหารที่มีในท้องตลาดณตอนนี้ จะมีหัวต่อนะครับ เครื่องสไลด์ผักต่างๆ หัวสไลด์นะครับเป็นใบมีดเนี่ยมี 3 แบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบขูดแบบ สไลด์เป็นแผ่นๆ แล้วก็มีแบบว่าเป็น shredded นะครับหรือว่าเป็นสไลด์แบบ ซอยอ่ะเหมือนแครอทซอยที่เป็นเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอยู่ในนี้อยู่ในหัวนี้ เราก็จะใช้หัวนี้นะครับเป็นตัวอุปกรณ์เสริมของเจ้าเครื่องตัวนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับรุ่น MUM Series 2 ของ Bosch ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถสั่งซื้อเพิ่ม หากใครต้องการจะทำอาหารที่หลากหลายมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ตีพาสต้านะครับเครื่องรีดแป้งต่างๆโถปั่นผสมอาหารนะครับหรือว่าจะเป็นโถปั่นน้ำผลไม้ก็มีพวกบดเนื้อสัตว์บดผักต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เสริมสามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะครับรุ่น MUMS2EB01 ตัวนี้นะครับหรือรุ่น MUM Series 2 เนี่ยราคาเต็มๆนะครับจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับแล้วเราสามารถไปดูตามโปรโมชั่นต่างๆที่ตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นลดราคานั่นนี่นู่นด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลดูนะครับเครื่องผสมอาหาร MUM Series 2 ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการตีเค้กทำขนมปังด้วยนะครับแล้วก็ต้องการผสมอาหารของตัวเองเช่นทำเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยในปริมาณที่สำหรับครอบครัวกินนะครับเป็น home use แล้วไม่ได้แบบว่าเป็นอุตสาหกรรมกึ่งอุตสาหกรรมหรือว่าไปขายของเปิดร้านอาหารอะไรอย่างนั้นนะครับด้วยไซส์ที่จำกัดนะครับแล้วก็รวมถึงกำลังวัตต์ที่อยู่ที่700วัตต์เนี่ยผมคิดว่าเครื่องนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้านนะฮะทำเค้กทำขนมปังกินเองหรือว่าทำกินกันในครอบครัวผมว่าเครื่องนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการจะลงทุนเพื่อทำเป็นเปิดร้านอาหารหรือว่าทำขายเป็นจริงเป็นจังนะครับเครื่องนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับผมเชื่อแบบนี้นะครับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างราคาที่เขากำหนดมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองถามตัวเองก่อนว่าเราจะวางแผนทำอาหารในรูปแบบไหน ถ้าเกิดว่าทำเป็น Home Use ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าทำเป็นอุตสาหกรรม เราอาจจะต้องมองที่กำลังวัตต์ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ตัวโถปั่นเนี่ยมีความจุที่เยอะขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโถผสมอาหารดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับ ผมจะแนบลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆสำหรับสินค้านะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์สำหรับเครื่องผสมอาหารตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ร่วมกันได้นะครับแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็กำลังมองหาเครื่องผสมอาหารดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะคอยอ่านคอยตอบคอยดูให้กับเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทั้งใน Facebook ทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ผมจะมาแบ่งปันสูตรอาหารเมนูวีแกน plant-based ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงรีวิวอุปกรณ์เครื่องครัวดีๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ